สวัสดีค่ะทุกคนกำลังมองหาคอนโดในราคาน่ารักน่ารักกันอยู่ใช่ไหมคะ ใครที่กำลังอยากมีคอนโดเป็นของตัวเองในราคาน่ารักน่ารักต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เพราะวันนี้โฟจะพาทุกคนมาชมลุมพินีวิลล์สุขุมวิท 76 แบริ่ง สเตชั่นเฟส 1 ค่ะ คอนโดแต่งครบพร้อมอยู่ในราคา 1.2 ล้านบาท ฟังไม่ผิดแล้วค่ะราคานี้ ได้เฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่ มาแค่ตัวกับใจไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวาย แถมที่นี่ยังใกล้ BTS แบริ่งเพียง 1 กิโลเมตร สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และทำเลดีสุดๆ จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ ก่อนพาชมห้องนะคะโฟจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนค่ะ ที่นี่มีพื้นที่สีเขียวสุดร่มรื่นให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และจะบอกว่าที่นี่เขามีด้วยกันทั้งหมด 4 ตึก มาพร้อมกับ 7-Eleven และร้านค้าภายในโครงการอีกด้วย ต่อไปส่วนกลางจะมีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ที่นี่ทำเลดีมาก ๆ นะคะ ใกล้ BTS แบริ่งเพียง 1 กิโลเมตร และยังใกล้จุดขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกเพียง 3.2 กิโลเมตร จะเข้าเมืองหรือว่าจะออกต่างจังหวัดก็สะดวก และยังใกล้ห้างใหญ่อย่าง Imperial World สำโรงนะคะ Big C สำโรง และไบเทคบางนา ชีวิตง่าย ๆ นะคะ จะเดินเล่นหรือว่าจะช้อปปิ้งก็ไม่ต้องไปไกลเลย นอกจากนี้ยังใกล้โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์เพียง 850 เมตร และทางโครงการเขามีรถรับส่งด้วยนะคะ อุ่นใจในทุกสถานการณ์ ใครที่ขี้เกียจออกไปไหนหรืออยากพักผ่อนนะคะ ก็ทุกอย่างครบจบที่นี่ที่เดียวค่ะ
พื้นที่ส่วนกลางของที่นี่ออกแบบมาอย่างดีมากเลยค่ะ เริ่มจากโถงต้อนรับมาพร้อมสระว่ายน้ำระบบเกลือที่ดูแลผิวของคุณนะคะ แถมสระยังกว้างมากๆ เขาแยกโซนเด็กและผู้ใหญ่มาให้ด้วยนะคะ สามารถพาลูกๆหลานๆมาเล่นได้เลยค่ะ ปลอดภัยหายห่วง
ฟิตเนสที่นี่อุปกรณ์ครบนะคะสำหรับสายรักสุขภาพ ใครที่อยากออกกำลังกายหรือว่าใช้เวลาว่างก็สามารถมาใช้เครื่องออกกำลังกายที่นี่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวโฟนจะพาทุกคนไปชมห้องนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ที่ฟิตเนสนี้ต่อโฟนน่าจะเหนื่อยค่ะ ไปชมกันค่ะ มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะคะ ห้องสวยขนาดกำลังดี อยู่ที่อาคาร D ชั้น 3 นะคะ และทิศตะวันออกรับลมเย็นๆ สบายๆ ขนาด 23 ตารางเมตร เฟอร์นิเจอร์ครบเข้าอยู่ได้ทันที ฟังไม่ผิดค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบครันมินิมอลแน่นอน ในห้องนี้นะคะ คุณจะได้ทุกอย่างแบบนี้เลย ในส่วนของห้องนี้เขาก็จะมีฉากกั้นระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนมาให้ด้วยนะคะ พื้นที่กว้างพอประมาณเลยตกแต่งแบบมินิมอลนะคะ แต่ก็แอบมีความแพงอยู่ในตัว สำหรับโซนนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟาและทีวีแถมมาให้ ส่วนสำหรับห้องนอนเนี่ยก็จะมีเตียงพร้อมที่นอนแบบสปริงขนาด 5 ฟุตแถมมาให้นะคะ แล้วก็จะมีโซนชั้นวางของที่เราสามารถวางของจุบจิบได้เลย แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าที่เขา built-in มาให้ในตัวห้องเลยนะคะ ต่อไปโซนห้องครัวจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ มาถึงโซนครัวนะคะ เขาก็จะมีตู้เย็น ไมโครเวฟ แล้วก็ซิงค์ล้างจานมาให้ แถมยังมีพื้นที่สำหรับนั่งทานข้าวนะคะ ที่สามารถนั่งทานได้ 2 คนพร้อมกันสบายๆเลยค่ะ ใกล้กันก็จะเป็นโซนห้องน้ำที่เปิดประตูออกมาก็จะเห็นกับพื้นกระเบื้องที่มีโทนสีเดียวกันกับห้องนะคะ คุมโทนสุดๆไปเลยค่ะ ห้องนี้นะคะยังมีวิวที่หาไม่ได้ง่าย ๆ มองลงไปจะเจอกับสระว่ายน้ำนะคะ อากาศดีเพราะว่าหันไปทางทิศตะวันออก รับแสงเช้าเบาๆ ไม่ร้อนทั้งวันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับห้องนี้ เชื่อไหมคะว่าทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 1.2 ล้านบาทเท่านั้น ใครที่อยากมีคอนโดหรือว่ากำลังมองหาคอนโดที่แต่งครบพร้อมอยู่แบบนี้ สะดวกทั้งการเดินทางแถมความปลอดภัย 24 ชั่วโมงแบบนี้ ห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วมาพบกันกับคอนโดที่ใช่ในราคาที่ชอบสำหรับที่ต่อไปโฟจะพาคุณไปชมคอนโดที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะคะ อยากได้ห้องสวย ราคาดี ติดต่อบริษัท Grandvarin Property จำกัด เบอร์ติดต่อ 0918989546 ได้เลยค่ะ